สวัสดีด้วยนะครับ เล่นซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ถึงได้ถึงหนึ่งแสนเลยนะครับ เพิ่ม speed หน่อย ไปครับ เมื่อกี้พลาดได้ไงวะ เมื่อกี้พลาดได้ไงวะน่า อือฮึ ชิบหายแล้วไงครับ แย่เกือบพลาดเลยครับ เฮ้ยขอโทษสำหรับ คำหยาบด้วยนะครับ ชิบหายเลย โอ้โหได้แค่หกพันนะครับคุณดู เอ่อโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาแก้ให้ใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่เคยเล่นครั้งแรกเลยนะฮะเดี๋ยวผมแถมให้ตาหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมแถมให้ตาหนึ่งแล้วกัน นะครับผมมา แถมให้ตาหนึ่งแล้วกัน รีวูดไปรีวูดไป ยังไวยังไว สเก็ตมา ใครที่อยากให้ผมแบบ ถามคำถามพูดคุยอะไรเงี้ยครับก็ ฝาก กดติดตามผมด้วยนะครับให้ถึงให้ถึง ห้าสิบนะครับผมจะได้ไลฟ์ไลฟ์สดนะครับในเกมซอฟต์แวร์เนี่ยแล้วก็แบบพูดคุยกับพูดคุยกับคนดูไปด้วยนะฮะ ครับ ผมอยาก stream มากตอนเนี้ย ผมอยาก stream มาสุดเลยอะ ช่วยกดติดตามผมหน่อยนะครับ แต่ได้หมื่นแล้วเว้ย พอดีเลย พอดีเลยว่ะคนคนมาพอดีเลยพี่แกเห็นไหม พอดีเลยเอ้ย คนตายอีกแล้ว โอ้โหคนดู ตอนนี้เวลาคลิปยังไม่เยอะนะเออแถม อ่ะรอบนี้ ตาสุดท้ายจริงๆแล้ว สุดท้ายของท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายจริงแล้วมา ขออีกตามา ขออีกตามา ตาขออีกตา แก้มือแก้มือ ตอนนี้ผมต้อง ได้เยอะกว่าหมื่นเจ็ดฮะ ต้องได้เยอะกว่าหมื่นเจ็ด มามา อันนี้ก็ปลาอะไรครับทุกคนครับ ตั้งแต่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยไม่รู้เลยว่าไอปลาไอปลานี่คือปลาอะไรนะฮะ จะหมดแล้วว่ะ แอร์บอร์ดจะหมดแล้วครับตอนนี้ ทำไมแหลกๆวะเนี่ย ชิวๆครับคุณดูชิวๆครับชิวๆชิบหายไอ้บอลหมดไม่ไหวแล้วไง แอร์บอลหมดแอร์บอลหมดชิบหายแอร์บอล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 หมดแอร์บอลหมด แอร์บอลหมดชิบหายแล้วแอร์บอลหมด สามร้อยเอาเอาดิเอาซื้ออีกเอาซื้ออีกซื้ออีก ซื้ออีก พอ จัดไปชิวๆ เน้นรับยอดด้วย เน้นรับยอดเน้นรับยอด ใช่ แอร์บอร์ดหมดตอนไหนวะเนี่ย sorry กันด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าผมได้เยอะกว่าหมื่นเจ็ดนะ ก็ก็ได้อยู่นะครับ อะไรครับเนี่ยได้ไปพันหนึ่งพันหนึ่ง เราไปซื้อตัวละครดีกว่า เออ ไม่รู้ว่าตังค์มือหนึ่งเนี่ยจะสามารถซื้อตัวไหนบ้างนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยเล่นนะ เอ้ย โห ตรงนี้แพงทั้งนั้นอ่ะ เก้าแสนโอ้โหให้ ให้ มึงซื้อนะครับเออ แพงเกินแพงหรือเปล่า สามแสนห้า แสนสอง แปดหมื่น สี่หมื่นโอ้โห แต่ละตัวสามหมื่น สองหมื่น เจ็ดพันนี่ก็ตามสุดแล้วนะ เจ็ดพันนี่คัดราคาได้แบบหมื่นสองตัวเนี้ยคน เอาไหม เอาไหม อีกจานหนึ่งไหม อีกจานดีกว่าไหม อีกจานหนึ่งดีกว่าไหมครับ เอาไหม คืออะไรครับเนี่ย ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวสั่งให้ตังค์แล้วกัน เอาผมผมจะซื้อตัวละครเมื่อกี้ไงตัวตัวมือสองอ่ะ เอาลาไปครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆรีบๆรีบๆลงมาถึงพื้นแล้ว ช้าไปเปล่าเฮ้ยช้าไปเปล่า ครั้งหน้าผมจะเล่นแบบเล่นแบบไม่ใช้ไม่ใช้เลยนะ หน้าผมจะเล่นแบบไม่ใช้สเก็ตบอร์ดนะครับรอบหน้าเนี่ยผมจะเล่นแบบ ไม่ใช้สเก็ตบอร์ดแล้ว คนดูหาว่าเก่งแต่ใช้เก่งแต่ใช้สเก็ตบอร์ดนะแต่คลิปหน้าผมจะทำแบบ ไม่ได้สเก็ตบอร์ดเลยอะนะครับผม มันโดดสูงอย่างเงี้ย อ๋อ ต้องได้เยอะกว่าสองหมื่นเก้า ต้องได้เยอะกว่าสองหมื่นเก้านะเติ้ล ต้องได้เยอะกว่าสองหมื่นเก้า ต้องได้เยอะสองหมื่นเก้าตอนนี้สองหมื่นเก้าตอนนี้สองหมื่นเก้า ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ซื้อแล้วโถ ไม่ต้องไม่ซื้อแล้ว โอเค พอใจแล้ว พอใจแล้วครับ พอใจแล้วโอเค สามหมื่นสาม ตังค์แทบไม่กระดิกเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมมาทำใหม่ ขอบคุณครับ